สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่นสุภาษิตคำพังเพยกันครับ รอบที่หนึ่ง ติ๊กตอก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  เฉลยคางคกขึ้นวอ รอบที่สองนะครับ ติ๊กตอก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  เฉลยกระต่ายหมายจันทร์ รอบที่สาม ติ๊กตอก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  เฉลยหัวร้านได้หวี รอบที่สี่ ติ๊กตอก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  เฉลยขี่ช้างจับตั๊กแตนรอบสุดท้ายนะครับ ติ๊กตอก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  เฉลยเข็นครกขึ้นภูเขา ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ